นักแสดงหนุ่มชื่อดังอาร์ตี้ธนฉัตรค่ะเผยไม่พร้อมเจอหน้าอดีตภรรยาและพร้อมเตรียมหย่าเร็วๆนี้ค่ะงานนี้หนุ่มอาร์ตี้ยังเผยถึงสาเหตุที่สักหน้ากอริลลาทับหน้าอดีตภรรยาด้วยค่ะจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างอาร์ตี้ธนฉัตร ตุลยฉัตรค่ะกับกรณีเลิกลากับอดีตภรรยาที่ฝ่ายหญิงเคยออกมาตามตัวอดีตสามีให้มาเซ็นใบหย่าล่าสุดด้านอาร์ตี้ค่ะได้มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวพร้อมเผยถึงสภาพจิตใจในตอนนี้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเป็นยังไงบ้างต้องย้อนกลับไปนิดนึงค่ะตอนที่อดีตภรรยาเนี่ยเคยออกมาโพสต์ไว้ค่ะซึ่งเขาเนี่ยได้โพสต์ประมาณว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมาโพสต์เรื่องราวส่วนตัวในโลกโซเชียลเลยค่ะต้องขอโทษจริงๆแต่วันนี้โซเชียลคงเป็นทางออกเดียวของเรื่องต่างๆที่จะจบลงสักทีเนื่องจากส้มและพี่อาร์ตี้ได้ยุติความสัมพันธ์กันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันจนวันหนึ่งส้มได้ทราบเหตุการณ์หลายอย่างที่พี่อาร์ตี้ทำและได้คิดไตร่ตรองอย่างดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มั่นใจว่าไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกับพี่อาร์ตี้ได้อีกแล้วค่ะจึงได้ทำการติดต่อพี่อาร์ตี้และทางครอบครัวพี่เขาเพื่อให้มาทำการจดทะเบียนหย่าและเคลียร์ภาระต่างๆที่ได้มีไว้ให้ทางส้มค่ะแต่ไม่สามารถติดต่อได้เลยในทุกช่องทางหลายคนอาจคิดว่าทำไมไม่พูดกันในที่ส่วนตัวไม่ใจเย็นส้มใจเย็นมากๆแล้วอดทนมาตลอดแต่ภาระที่เขาทิ้งไว้หนักมากๆส้มพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วที่จะติดต่อและพูดคุยเป็นระยะเวลานานพอสมควรแต่ไม่มีการรับสายโทรกลับหรือติดต่อกลับใดๆแน่นอนค่ะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากใช้ชีวิตคู่การแต่งงานแบบไม่ประสบความสำเร็จและจบลงแบบนี้คำว่าผู้หญิงมีแต่เสียค่ะแต่ดูน่าอายที่ต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ส้มใช้ความพยายามและทำหน้าที่ภรรยาที่ดีซื่อสัตย์แบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้เพื่อจะประคับประคองความรักของเราให้มั่นคงแต่ส้มไม่สามารถรั้งคนที่จะไปได้ค่ะถ้าถามว่าส้มสามารถแก้ไขอดีตได้ก็คงเลือกที่จะแต่งงานและใช้ชีวิตกับพี่อาร์ตี้เหมือนเดิมค่ะเพราะตลอดเวลาที่รู้จักกับพี่อาร์ตี้มาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในช่วงหนึ่งเลยเราผ่านอะไรมามากมายด้วยกันทำให้ส้มโตขึ้นมากๆเขาเป็นสามีที่อบอุ่นมาตลอดจนไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้หรือทำเรื่องราวแบบนี้กับส้มส้มทำดีที่สุดแล้วจริงๆค่ะกว่าจะออกมาโพสต์แบบนี้ส้มผ่านเวลาที่ยากลำบากมาหลายเหตุการณ์ทำให้ส้มได้เรียนรู้ค่ะว่าเวลาเราทุกข์เราจะมองชัดขึ้นมากๆหวังว่าโพสต์นี้จะช่วยพี่อาร์ตี้หรือคนที่รู้จักพี่อาร์ตี้เห็น แล้วก็ช่วยบอกพี่อาร์ตี้ให้มารับผิดชอบการหย่าและไม่ทิ้งภาระแบบนี้ไว้นะคะให้เรื่องร้ายๆจบลงสักทีนะคะจนล่าสุดค่ะในวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยทางด้านหนุ่มอาร์ตี้ค่ะเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวค่ะและยังออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับรูปรอยสักกอริลลาค่ะที่เจ้าตัวเนี่ยสักทับหน้าอดีตภรรยาอีกด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปฟังพี่อาร์ตี้เลยค่ะ
สภาพจิตใจผมโอเคมากผม เพราะว่าผมได้กลับ ไปอยู่กับครอบครัว คือครอบครัวเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือที่ที่เรามีความสุขที่สุด ใช่ครับใช่แล้วแล้วเราก็อยู่อยู่มาด้วยการที่คนอาจจะคิดว่าเออตัวเราแบบเศร้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็คือพูดไปเขาก็เขาก็ไม่เชื่อเราก็ได้แต่บอกว่าเราไม่เป็นไรเราเรามีความสุขที่ที่ได้กลับมาอยู่บ้านได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้ได้อยู่กับหมาแค่เนี้ยผมก็มีความสุขแล้วแล้วก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนก็ค่อยๆกลับมาทำงานผมจริงๆผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเอ่อมีมีมีที่บ้านเนี่ยแหละครับบอกพอบอกเสร็จแต่ว่าผมก็ผมก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องอ่านให้ผมฟังผมไม่ได้อยากรับรู้คือเราอยากอยากพักสมองอยากจะพักทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจไม่ไม่เล่นโซเชียลแบบเป็นเดือนนะครับเหมือนแบบอยู่กับตัวเองอยากอยากจะลองไม่เล่นโซเชียลดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันมีความสุขมากมันมันพูดไม่ได้ว่า หัวใจเราเนี่ยมันเจ็บหรือมันไม่เจ็บหรือมันมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งอย่างที่บอกอย่างที่ได้มามันก็คือ ประสบการณ์เรื่องความรักในการใช้ชีวิตคู่ เพราะจริงๆแล้วมันก็มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่พอสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไปต่อมาได้มันก็คือไปได้ก็คือแค่นี้จริงๆครับใช่ถ้าลบถ้าลบด้วยเลเซอร์จะเจ็บกว่าครับก็เลยเลือก ใช่ครับใช่ก็คือทั่วทั่วไปที่เขาทำกันนะครับทับ ทับไปอะไรแก้ลายอะไรเงี้ย
ไปแก้เป็นลายอะไรคะ
เอ่อ เอ่อได้ลายเป็นกอริลลาครับ
อ่าทำไมถึงเป็นกอริลลาคะ
ใช่ครับ ด้วยความที่ว่าของเดิมเนี่ยสีเป็นสีใช่ไหมครับแล้วด้วยความที่ความเป็นเนื้อสีเนี่ยอันนี้เราก็เห็นช่างเขาบอกมาด้วยความที่เป็นเนื้อสีมันต้องย้ำให้สีมันสวยแล้วพอมันเป็นงานใหม่ทับเข้าไปเนี่ยเหมือน
ค่ะ
เหมือนเนื้อมันด้านแล้วครับมันก็เลยต้องกดทับเข้าไปอีกแล้วยิ่งต้องใช้สีดำแล้วก็ย้ำหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย เจ็บแล้วก็เลยหายซ่าเลยครับไม่มีความหมายอะไรครับความหมายความหมายไม่มีเลยครับแค่ว่า
ไม่ได้ลงสีดำ
แค่แค่มันเป็นสีดำช่างเขาก็เลยหาโจทย์มาแค่นี้
ก็อย่างที่หนุ่มอาร์ตี้ได้ชี้แจงไปทั้งหมดเมื่อกี้ค่ะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องความรักเนี่ยคนสองคนรู้ดีที่สุดเมื่อมันไม่ใช่ยังไงก็ต้องเลิกรากันอยู่ดีค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของหนุ่มอาร์ตี้มาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ